อชอบ
ว่าแต่ตอนที่แบบกลับมากลับมาจิกก็เดินยากอยู่นะ
เออ
ต้องฝึกเดินใหม่อามา
เออ
ใช้ฝึกเดินใหม่
เออ
พร้อมห้า
อ่าไปฮะ
เอาคุณแม่วันนี้มาร่วมงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของคุณลีดี
ใช่ค่ะ ก็สนับสนุนเพื่อนๆค่ะ คือก็เห็นกันตั้งแต่อยู่ในวงการตัวแม่เนาะ ตอนนี้เขาก็เป็นวงการตัวแม่อีกเหมือนกันก็คือตัวแม่เรื่องการ ให้นมบุตร <laughs>
ให้นมบุตร <laughs> เขามารันทั้งแฟชั่นทั้งผลิตภัณฑ์เพื่อคุณแม่โดยตรงแล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็ได้สนับสนุนเขานะคะ คือตอนตอนที่ท้องอยู่เขาก็ส่งผลิตภัณฑ์มาให้ลองใช้
อืม
ก็ชอบมาก แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่าคุณแม่ต้องใช้อ่ะ คือตั้งแต่มาสก์ท้องเอ่อ
อืม
ครีมที่ทาท้อง ก็คือนิวไม่มีแตกลายเลย
ไม่มีรอย
อ่า
ไม่มีเลย
เออ
อืม
ของเขาดีเขาไปจริง
ค่ะ แล้วก็พอคลอดน้องมาแล้วก็ใช้บราของเขาต่อ
อืม
ค่ะ
ๆมันดียังไง
มันสะดวกค่ะ จากที่ตอนคือเราเราใช้อ่ะ แล้วแล้วคุณแม่เราอ่ะ อยู่ใกล้ๆ คุณแม่เราก็มองว่า เฮ้ย เดี๋ยวนี้เขามีอะไรที่มันแบบ แบบว่าช่วยเหลือมนุษย์แม่เยอะเนาะสมัยรุ่นแม่ไม่เห็นมีเลยอะไรเงี้ย
อ่า
เออ ก็ปล่อยนมยานไปอะไรเงี้ย อันนี้คือแบบ เออ สำหรับยุคนี้ถ้าคุณแม่ยุคนี้เนี่ย
เออ
มี มีบุตรเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย เชฟก็จะกลับมา
เลิศ
เป๊ะ นมก็จะแบบว่าไม่คล้อยอะไรเงี้ย แล้วเวลาให้นมก็คือจะมีแบบฟังก์ชันในการเปิดให้นมง่ายๆ ไม่ต้อง ไม่สะดวกสบายไม่โป๊อะไรเงี้ย
อืม
ก็เป็นอะไรเพื่อคุณแม่จริงๆเนาะอ่ะมาถึงเรื่องของเราบ้าง
ค่ะ ค่ะ
น้องสเปซเป็นไงบ้างโตวันโตคืน
ค่ะ ใหญ่ยาว
ใหญ่ยาก
พ่อเขาบอกอย่างนั้น
อ่า
ใหญ่ก็คือแบบ
ใหญ่
เออ ตัวใหญ่
เออ
อ่า
ทานเก่ง
ยาวก็คือขายาว
อ่า
เออทั้งใหญ่ทั้งยาว
คือคุณพ่อเขาอวดสรรพคุณใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
คุณพ่อเขาอวดสรรพคุณลูกเลย
เขาอวดเลยค่ะ
ก็เคลมเลยรีบเคลม
เทม ใช
เป็นไงแล้วเลี้ยงดูเป็นเลี้ยง
่
ยังไง
ง่ายไหม
เลี้ยงง่าย คือตั้งแต่ในท้องคือเขาก็ไม่ค่อยแบบ คือเรา เราไม่มี ไม่มีแพ้ท้องอะไรเลยอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่า
อืม
แต่พอ พออยู่กับเราในท้องเนี่ย ก็ ก็ไม่มีแพ้ท้อง พอคลอดออกมาก็เลี้ยงง่ายค่ะ
อืม
เห็นว่าสามเดือนครึ่งแต่แบบความได้แล้ว
พร้อมได้แล้วค่ะ
พัฒนาการถือว่าเร็วเลยไหมคะพี่
เก่ง
เร็วค่ะ แล้วก็ตัวยาวตัวใหญ่ เพราะว่าเราก็ให้นมแม่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็คือยังไม่หยุดเนาะ
อืม
ไม่หยุดค่ะค่ะ
ยังไม่หยุดยังไม่หยุดปั๊มนมนะ
ใช่ค่ะ นี่ก็มีเครื่องปั๊มพกติดตัวมาเป็นแฟชั่นเลย
เออ
<laughs> ทุกวันนี้คือ
เรามาถึงยุคนี้แล้ว
ต้องถือเครื่องปั๊มนมไปด้วยออกงานไปด้วย
ใช่ใช่ ก็เคยสังเกตคุณแม่ที่แบบเขาใช้ชีวิตในการออกไปข้างนอก ทำงานหรือแม้กระทั่งอยู่ร้านอาหาร แล้วก็มีแบบผ้าคลุมปั๊มนมเนี่ย
อืม
เออ
มาถึงจุดจุดหนึ่งที่เราต้องทำบ้างอ่ะ
อ่า
มันไม่มีความอายเลยนะเราเรียกว่า
เออ
เออ
ยิ่งภูมิใจ
อืม
ว่าเรามีน้ำนมให้ลูก
เอ
เออ
เหมือนความเป็นแม่มันมาเต็มร้อย
อ
ใช่ค่ะ
เออ
ใครเห่อะกว่ากันคะพี่นิวถ้าเวลาเนี้
แล้ว พ่อเขาเป็นไงบ้าง
พ่อเหรอคะ คือช่วงเนี้ยมีงานเยอะทั้งละครทั้งอีเวนต์ทั้งทำ
อืม
YouTube ค่ะก็เลยไม่ค่อยได้อยู่เต็มเวลา
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นนิว
ค่ะ
และโชคดีที่นิวมีพี่เลี้ยงด้วย
อ่า
แต่ว่าตอนกลางคืนนะนิวก็อยู่ดูเอง คือให้พี่เลี้ยงพัก
อืม อืม
พี่เลี้ยงก็จะดูอยู่ตรงกลางวัน เราก็กะยามกลางคืน
ไก่ยามโอ้เราก็แบบสู้ตายเหมือนกัน
อืม อืม
ใช่คุณพ่อเขาก็จะมาเล่นตอนเช้าก่อนไปทำงาน
นะ
แล้วก็
อ่า
พอกลับบ้านมาตอนกลางคืนก็คือลูกหลับแล้วอะไรเงี้ย
เออ
พ่อ
คุณแม่ได้ได้นอนเต็มอิ่มไหม
แม่เหรอคะ
เออเต็มอิ่มไหมแม่
ไม่มีคำว่าพัก
เออมัน
กี่กี่ชั่วโมงนะคะ
มันมันลดลงไปอีกไหม
มันลดลงไปไหม
มันลดไปไหมเออ
เราสังเกตตัวเองก็ลด แต่ว่าคนอื่นเขาบอกหูลดอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เออก็ลดลดแบบ
ใช่มันดูลดมันดูลดไวมากแม่
จริงเหรอจริงป่ะ
อืม
เอ้ย
จริงเออ
เพราะว่าเป๊กอะกดดันนิวนะ
ว่า
อ่า
เธออย่าอ้วนอย่าเพนะ
งู
เออ
นี่บอกใจเย็นนี่สามเดือนอยู่เลย ให้โอกาสนิดนึง รอก่อนนะอะไรเงี้ย
แล้วทำไมเรามาขู่อย่างนั้นล่ะ
ก็ใช่เขากลัวกลัวเราเขาบอกว่า อย่างคุณแม่เป๊กอะคลอดมาปุ๊บอะก็คือหุ่นก็ไปเลยอะไรเงี้ยเขาแบบคุณแม่ก็เคยบอกว่าระวังนะ
อ๋อ
อย่ากินเยอะอะไรเงี้ยก็คือเราก็จะเลือกกิน
อืม อืม
แม่ที่ที่คลอดใหม่ ๆ ก็จะต้องเลือกกินอาหารที่แบบมีคุณภาพสุขภาพดีสำหรับแม่ด้วยไม่แบบไม่เป็นไขมันสะสม
อืม
อ่า
แต่ว่าจริง
อืม
ๆ ช่วงเนี้ยไอ้ขาขาหมูอะไรอย่างงี้นะสามชั้นนะกินได้นะ
โอ้
เออ
กินได้นะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นนะมันคือคอลลาเจนที่ทำให้ผลิตน้ำนม
อ๋อ
อ่า
ใช่ตช่วงนี้ก็กินไปเลยแต่ว่า ไม่ต้องกลัวว่าจะอ้วนเพราะว่าไม่มีเวลาให้อ้วนเลยค่ะ มันมันมัน burn ตลอดเวลาอืม
มันมันได้ burn มันได้เผาผลาญ
ใช
เอ่อแต่ว่าชีวิตคุณแม่ก็แบบเต็มเต็มยี่สิบสี่ชั่วโมงก็แบบหนักหนาเหมือนกันเนาะ
ยี่สิบสี่ค่ะ ช่วงนี้ก็ตอนแรกก็คือกะว่าจะไม่รับงานเลยแต่ว่าหลังๆก็มีติดต่อเข้ามาเราก็ต้องรับด้วยเพราะว่าอยู่บ้านมันก็จะแบบ
อืม
มันเราเป็นคนชอบทำงานมันเหงาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบออกไปเจอคนอื่น
เหงาเปล่าเปลี่ยว
ออกไปทำงานออกไปใช้ energy อย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ย แบบคืนความเป็นตัวตนนิดนึงอะไรเงี้ย
เออ
ก็มีช่วงแกปให้แกปได้แวบไปรับงานได้บ้าง
ใช่ แล้วก็ตอนนี้ก็ทำค่ายเพลงด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ทำเอ่อเป็นรายการใหม่ ๆ ของค่ายด้วย ประกวดร้องเพลงอะไรเงี้ย
แล้วค่าตอนนี้เป็นไงบ้างเห็นเห็นตอนนั้นหาออดิชั่นหาเด็กเข้า
ใช่ เข้าสังกัดจาก
เข้าสังกัดเต็มไปหมดเลย
ค่ะออดิชั่นทั่วประเทศ เจ็ดร้อย คน ตอนนี้เหลือ สิบแปด คน แล้วก็กำลังจะทำเป็นรายการคายตะขาบรายพูดได้ใช่ไหม
พูดได้
พูดได้
รายการคายตะขาบเนี่ยเป็นเรียลิตี้ที่แบบเอาเด็ก
พูดได้จริง
สิบแปด คนที่เราคัดอะ
อืม
มาหาทายาทคนต่อไปของนิวอะไรเงี้ย
อา
คนต่อทายาทนิ่วต้องตะ
เป็นดูโอ
โอ
อ่า
อืม้ใช่ค่ะ
ต้องตะโกนต้องแผดเสียง
ต้องแบบโอ้ต้อง
ต้องแผดแผดเออ
ทุกเพศทุกวัยแอล
เออ
จีบี
อืม
ที ก็มีเอ่อ Women Plus Size ก็มี
อืม
นิวนิวคัดมาแล้วว่าทุกคนมีศักยภาพเพียงพอที่จะมาแบบร้องเพลงให้กับทุกคนฟังแล้วก็เป็นแบบทายาทนิวได้อะไรเงี้ย
อ่า
ก็จะไปดูกันก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง วันอาทิตย์ที่ สิบสอง นี้นะคะ สิบเอ็ด
อ่า
โมง ในช่องของอ่า YouTube Big B D Entertainment ของนิวเองค่ะ
อืม
ก็จะไปดูว่าใครคือ สิบแปด คนที่จะมาเป็นทายาทคนต่อไปของนิวค่ะ
โอ้ได้เห็นแววบ้างหรือยังสิบแปดคนที่เราเลือกมาเนี่ย
เห็นแล้วค่ะ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าศักยภาพของเขามันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วแบบเราก็จะมาเราเราใช้ความเป็นนิวใน ยี่สิบ ปีที่แล้วที่เราเคยเป็นหนึ่งในผู้สมัครแบบเรียลิตี้
อืม
เรียลิตี้การแข่งขันแบบนั้นนะคะ แล้วก็มาถ่ายทอดให้กับน้องๆ
อืม ทุกคนออกมาก็คือแผ่ได้เหมือนแม่นิวทุกคน
แน่นอน
การันตีค่ายนี้คือเลิศ
เลิศค่ะ บิบบิดี้ค่ะ
เออ
โอเค
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
บิบบิดี้
พี่นิวเดี๋ยวไทยรัฐขอ
อินเสิร์ต
วอล์กฟอร์มหน่อยนะคะ
พี่ออนเอาไหม
เอาเอาแต่ว่า insert ไลฟ์เสร็จก่อนเดี๋ยวฉัน
เออเออ
move มาไม่รู้น้อง น่าจะได้อยู่มั้ง
ปีนี้ดาราท้องเยอะนะ ไม่ต้องลุ้นละ
อ๋อโอเคน่าจะได้
นะ มังกรเยอะเลย
มันปีที่ดี
หนึ่งสอง
พี่นิวถอยหลังหนึ่งทียกขาสวยๆโอเค
ระวังนะ
พี่นิวกลับมาที่นี่หนึ่งสองอีกทีบัว
พี่นิวทางซ้ายด้วยครับ
อ่ะเรียก
พี่นิวมือถือนะคะโอเคค่ะหนึ่งสองสาม
พี่นิวเดินมาอีกอ่าโอเคไป
มือจ้าอีหมู
หนึ่งสองสาม ปึ๊บปึ๊บอ่าขออนุญาตที่หนึ่ง อ่าไปก่อนไปก่อน หนึ่งสองสาม เปิดมา
โจมูฟออกมาเลย
เออขอบคุณค่ะพี่นิว
วิใครใครพันผมฉันน่ะ I'm sorry นะ มีมีอีกไหมปะ เออ
สีแดงแดงเหลี่ยม
พี่รอน้องนิว
ไม่บอกมือทีหนึ่ง
อ๋อ
ชมพูที่ไปไหนนะ